ดีจ้า มีอะไรจะบอก โอ เอส มีสติกเกอร์ใน ไลน์ แล้วนะ ดาวน์โหลดง่ายๆ มิสเตอร์ โอ เอส Real Gamer ไง มีลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างด้วย จบปะ พร้อมกันหรือยังกับสุดยอดงานอีเวนท์ที่เหล่าสาวกอนิเมะและคอสเพลย์ไม่ควรพลาด กับงานคอสคอมที่ฉลองครบรอบ สอง ปี จัดหนักพาสามสาวไอดอล layer ชื่อดังมาจากต่างประเทศให้เหล่าแฟนๆ ในไทยได้ใกล้ชิดอย่างเป็นกันเอง ได้แก่เนเนโกะ ชิโมะ และซียูไม่หมดเพียงเท่านั้น เอาใจสาวกคนรัก caster พบกับบูธ Online Station พร้อมกับสินค้าจาก caster ชื่อดังมากมาย ห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วพบกันในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ ณ อาคารรัตตกนิษฐ์มหาวิทยาลัยสวนดุสิต แล้วพบกันในงานนะครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการเฮ้ยจริงเหรอกันอีกแล้วนะครับก็ยังวนเวียนอยู่กับเจ้าพวก monster หรือสัตว์ประหลาดครับแต่คราวนี้เนี่ยค่อนข้างสากลนิดนึงฮะเพราะว่าเราเจอพวกเขากันมาบ่อยแล้วนะฮะมาดูกันซิว่ามันคือตัวอะไรครับเมื่อพูดถึงคำว่าโกเลมนะฮะก็น่าจะคุ้นหูเพื่อนๆกันอยู่นะครับฟังแล้วก็นึกถึงเจ้ายักษ์ตัวใหญ่ๆที่มีรูปร่างเป็นหินหรือดินปั้นนะครับก้อนโตๆเลยนะฮะสามารถเคลื่อนไหวและแสดงท่าทางเหมือนคนได้ทุกประการซึ่งตามตำนานแล้วโกเลมเนี่ยก็จะมีลักษณะตามนั้นเลยฮะโดยเจ้าโกเลมเนี่ยฮะมักจะเป็นวัตถุหรือสสารที่ถูกมนตราหรือเวทมนต์ลี้ลับอะไรบางอย่างครับทำให้มันสามารถเคลื่อนไหวได้พร้อมกับจุดมุ่งหมายสำคัญคือการรับใช้ผู้ที่สร้างมันขึ้นมาซึ่งส่วนใหญ่แล้วโกเลมเนี่ยก็จะถือกำเนิดขึ้นมาจากการปั้นก้อนดินเหนียวหรือจากหินทั้งนี้ความเชื่อเกี่ยวกับโกเลมเนี่ยฮะก็จะมีที่มาจากตำนานหรือนิทานพื้นบ้านของชาวยิวนั่นเองและแน่นอนฮะวันนี้ในรายการเฮ้ยจริงเหรอของเราจะมารู้จักกับเจ้าโกเลมกัน
Night is coming. I know a place.
ต้นกำเนิดของโกเลมนั้นนะครับมีคำที่พบเจอเป็นครั้งแรกเลยนะฮะในพระคัมภีร์ไบเบิลฮะหมายถึงการยังไม่ได้ก่อรูปหรือความไม่สมบูรณ์แบบมีเพียงร่างแต่ไร้ซึ่งจิตวิญญาณซึ่งในสายตาของพระผู้เป็นเจ้าแล้วมนุษย์ก็เปรียบเสมือนโกเลมดีๆนี่แหละครับเพราะมนุษย์เนี่ยก็ยังคงความไม่สมบูรณ์แบบในตัวของมันเองซึ่งแม้แต่อาดัมกับอีฟที่เป็นผลงานของพระผู้เป็นเจ้าก็ยังถือว่าเป็นโกเลมเหมือนกันโอ้ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย เรื่องราวเกี่ยวกับโกเลมมีอิทธิพลต่อความคิดของชาวยิวบางส่วนครับกระทั่งพวกเขาคิดเป็นจริงเป็นจังขนาดทำหนังสือคู่มือมาสอนเราเลยเป็นวิธีการสร้างโกเลมกันเลยทีเดียวโดยหนังสือดังกล่าวนะครับมีชื่อว่า The Book of Creation ที่เป็นเสมือนคู่มือบอกวิธีการใช้เวทมนต์หลากหลายแบบในช่วงประมาณยุคกลางฮะซึ่งหนึ่งในเวทมนต์นั้นก็แสดงให้เห็นถึงวิธีการสร้างโกเลมด้วยแหม่น่าจะหาซื้อมาสักเล่ม ว่ากันคร่าวๆเลยก็คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยฮะอยากได้โกเลมไว้ใช้งานสักตัวหนึ่งเนี่ยก็ต้องปั้นโกเลมขึ้นมาจากดินเหนียวครับให้มีลักษณะคล้ายคนเข้าไว้จากนั้นก็ท่องพระรามที่เป็นพระนามของพระผู้เป็นเจ้านะฮะโอ้ของจองจังเลยพระนามพระรามแว้เพราะตามคำกล่าวในพระคัมภีร์นั้นพระผู้เป็นเจ้าก็คือบุคคลสูงสุดในการสร้างสรรพชีวิตซึ่งพระนามนี้นะครับก็จะตกทอดมายังผู้คนในศาสนายิวเพียงไม่กี่คนที่ถือเป็นผู้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์จริงๆเท่านั้นการท่องชื่อนี้ก็เพื่อที่จะสร้างจิตวิญญาณให้สิงอยู่ในก้อนดินเหนียวเหล่านั้นจนมีชีวิตขึ้นมาแว่ในระหว่างที่ดำเนินการตามพิธีนั้นฮะเราจะต้องเต้นรอบๆเจ้าตัวโกเลมด้วยอาบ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 าเต้นกันไปนะฮะเพื่อให้ได้ผลที่ถูกต้องตามสูตรเป๊ะๆทั้งนี้หากจะใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆเกิดอยากจะกำจัดเจ้าตัวโกเลมนั้นทิ้งก็ให้ทำพิธีแบบเดิมครับแต่คราวนี้เนี่ยจะต้องเต้นรำไปในทิศทางตรงกันข้ามกันเออง่ายดีเฮ้เช่นถ้าตอนสร้างเนี่ยเราชอบเต้นไปตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมฮะตอนนั้นเนี่ยเกิดอยากจะยกเลิกการใช้งานขึ้นมาเนี่ยก็ให้เต้นทวนเข็มนาฬิกาแทนนะฮะแล้วท่องพระนามพระผู้เป็นเจ้าแบบย้อนจากหลังมาหน้าด้วยก็จะเป็นการปิดการใช้งานเจ้าโกเลมตัวนั้นนะครับแหมมีสวิตช์ด้วยเท่และยังมีวิธีอื่นๆอีกมากมายครับที่แตกต่างกันไปเช่นอาจจะต้องเขียนตัวอักษรลงไปบนหัวของโกเลมด้วยมันถึงจะมีชีวิตพร้อมใช้งานได้จริงสำหรับโกเลมนะครับที่คาดว่าน่าจะถูกสร้างเป็นตัวแรกของโลกนั้นมาจากปากคำของลูกหลานหัวหน้านักบวชของศาสนายิวที่เป็นชาวโปแลนด์นามว่าเอไรจาบาเซมโดยจุดประสงค์ของเขานะฮะก็เพื่อที่จะเอาโกเลมเนี่ยมาเป็นทาสรับใช้ด้วยการให้ทำงานหนักๆเป็นระยะเวลายาวนานครับความแข็งแกร่งของมันนั้นมีมากมายถึงขนาดที่ตัวเขาเองก็กลัวว่าสักวันหนึ่งเนี่ยมันจะไปทำลายโลกเข้าจริงๆดังนั้นเขาจึงทำการปิดการใช้งานมันแล้วคืนสภาพให้กลายเป็นฝุ่นธุลีไปอย่างไรก็ตามถ้าเรากล่าวถึงโกเลมที่มีชื่อเสียงมากที่สุดนะครับก็คงหนีไม่พ้นโกเลมแห่งปรากซึ่งเรื่องราวของโกเลมตัวนี้ถูกนำไปสานต่อด้วยการทำเป็นละครหนังสือหรือภาพยนตร์มานักต่อนักแล้วนะฮะตัวเอกของเรื่องฮะจะเป็นหัวหน้านักบวชในศาสนายิวที่มีชื่อว่าแรบไบโลโดยตามประวัติแล้วเขาก็เป็นบุคคลที่ชาวยิวเนี่ยให้ความเคารพนับถือมากที่สุดคนหนึ่งทว่ามีเหตุการณ์ที่พระเจ้าลูดอฟที่สองแห่งจักรวรรดิโรมันได้ออกกฎหมายต่อต้านชาวยิวขึ้นมาลำพังแรบไบโลก็ไม่สามารถที่จะต่อกรกับทหารของพระเจ้าลูดอฟเพื่อปกป้องชาวยิวได้แต่แล้วพระผู้เป็นเจ้านะฮะก็เข้าฝันเขาครับแล้วก็บอกสูตรการสร้างโกเลมให้แก่เขาโอ้โหแม่ถ้าบอกหวยก็เสร็จเลยดิว้ายขอสองตัวด้วยแน่ ในที่สุดครับโกเลมก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาโดยมันมีความสามารถที่ทำให้ตัวเองล่องหนแถมยังอัญเชิญเหล่าวิญญาณผู้ตายขึ้นมาได้อีกด้วยชาวยิวก็รู้สึกอุ่นใจมากเลยนะฮะเมื่อมีโกเลมตัวนี้คอยดูแลชาวยิวและต่อกรกับพระเจ้าลูดอฟถึงกระนั้นเจ้าโกเลมที่ว่านั้นยังมีจุดอ่อนอยู่ครับนั่นก็คือเมื่อถึงวันแซบบาตหรือวันเสาร์สำหรับชาวยิวโกเลมจะตกอยู่ในสภาพกึ่งตายด้วยเหตุนี้และไบโลจึงต้องมาทำการปิดการใช้งานมันทุกๆเย็นวันศุกร์และสุดท้ายแล้วเมื่อโกเลมทำหน้าที่ของมันจนเสร็จสมบูรณ์และไบโลจึงหยุดการใช้งานอย่างถาวรด้วยเรื่องราวนี้ก็เลยกล่าวขวัญสืบมาและยังมีผู้ที่สนใจตำนานของมันอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ ตำนานของโกเลมนะครับได้เป็นแรงบันดาลใจให้แก่นักพัฒนาเกมมาอย่างช้านานฮะอย่างในเกม Pokemon ที่มีอายุซีรีส์นี่รวมกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ก็มี Pokemon ที่มีชื่อว่าโกเลมอยู่ด้วย แต่ในเวอร์ชั่นของญี่ปุ่นนะฮะจะใช้ชื่อว่าโกโลเนียโดยมาเป็น Pokemon รุ่นเก่าเลยฮะที่มีมาตั้งแต่ generation แรกของ Pokemon ในเกมเลยทีเดียว ซึ่งโกเลมเนี่ยถือว่าเป็นร่างวิวัฒนาการขั้นที่สาม โดยขั้นแรกเนี่ยชื่อว่า Geodude แน่ และขั้นที่สองคือกาเวเลอร์นะครับผมมีลักษณะเป็น Pokemon หินทั้งตัวเลยฮะแต่ในร่างสามเนี่ยกลับมีลักษณะของหัวที่คล้ายเต่ายื่นออกมาพร้อมกับแขนขาดูมีเป็นสิ่งมีชีวิตมากกว่าเจ้าสองร่างแรกนะฮะ พ่วงด้วยท่าติดตัวที่สำคัญนั่นก็คือท่าที่ชื่อว่า Sturdy ซึ่งเป็นท่าเอาตัวรอดที่จะป้องกันไม่ให้โกเลมเนี่ยถูกน็อกเอาท์ด้วยท่าโจมตีทีเดียวแพ้อย่าง Fissure หรือ Sheer Cold นั่นเอง ไล่มาซะยาวเลยฮะรอบนี้นะฮะก็ผ่านพ้นไปอีกครั้งนะฮะกับตำนานโกเลมนะครับที่เกี่ยวโยงกับเกมซีรีส์สุดฮอตอย่าง Pokemon ซึ่งรอบหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้นเนี่ยติดตามชมได้ในรายการเฮ้ยจริงเหรอ by Play ด้วยนะฮะทุกวันพฤหัสบดีนั่นเองนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าอยากจะให้พวกเราเนี่ยพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับก็ฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยส่วนใครอยากพูดคุยกันต่อสามารถคุยกับทีมงาน Play ได้นะครับที่ Facebook ของ PlayMax นั่นเองนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยและกันนะครับวันนี้ผมเซียนออโตลาไปแล้วครับสวัสดีครับโกเรมเราเลือกนายเว้ย
จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน Youtube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station